โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับในเช้าวันใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีลมหายใจ ได้ มีโอกาสได้ดำเนินชีวิตได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความชื่นชมยินดีในเช้าวันใหม่นะคะ ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริม น้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและทัณฑ์พระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ติดตามข้าพระเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้นะคะเป็นถ้อยคำ เป็นพระคัมภีร์ที่ได้หนุนใจเราได้ย้ำเตือนชีวิตของเรานะคะว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูชีวิตของเราเหมือนดุเลี้ยงแกะนะคะ หลายต่อหลายครั้งชีวิตของเรา มีบางช่วงนะคะที่เราจะต้อง เจอกับปัญหาเราจะต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชที่มืดมิดที่สุดนะคะ แม้ว่าจะ ในยุคปัจจุบันในยุคสมัยใดก็ตามนะคะเราก็ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับเรา แม้ว่า เราจะอยู่กับความทุกข์แค่ไหนพระองค์ก็จะทรงปกป้องดูแลชีวิตของเรานะคะ เรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรง สถิตอยู่กับเราและทรงเดินอยู่กับเรานะคะ ดังนั้นให้เราที่จะรักษาความเชื่อของเราและ ให้พระเจ้าได้นำพาชีวิตของเรา แม้ว่าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยอุปสรรค ปัญหา แต่พระเจ้าทรงบอกกับเราว่าพระเจ้าแสนดีและพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะแม้ว่าเราจะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆนะคะเพราะพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเรา คาถาและทานพระกรของพระองค์ก็จะเล้าลงข้าพระองค์นะคะ พระองค์จะอยู่กับเราพระองค์จะเดินไปกับเรานะคะในแต่ละวันให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้ามากๆนะคะเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพื่อที่เราจะอยู่กับพระเจ้าในแต่ละวันนะคะ ย้ำเตือนกับเราในพระคัมภีร์อย่างสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึง ข้อหกนะคะพระเจ้าได้ทรงหนุนใจเรานะคะในเช้าวันนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องที่ได้ฟังที่ได้ยินนะคะจะจะได้รับพระพรไม่มากก็น้อยนะคะจากพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะคะในเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรพี่น้องในการทำงานนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ